ดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พี่พี่ค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ พี่พี่วันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านมากมายหลากหลายรายการนะคะ พี่พี่มาแบ่งปันให้พี่พี่กันนะคะ วันนี้ก็มีมาฝากพี่พี่กันนะคะ พี่พี่โดยประมาณนะคะ พี่พี่คะน่าจะประมาณ ห้าสิบ รายการได้นะคะ พี่พี่ก็แบ่งปันให้กันเลยนะคะ ในราคาเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจถูกใจรายการไหนนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ พี่ๆค่ะที่เบอร์โทรและไลน์นะคะ พี่ๆศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามนะคะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อี พี ใหม่ๆนะคะ ของช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์กันนะคะ วันนี้ก็มาจัดโปรโมชั่นให้เลย เปิดอยู่ที่ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆพร้อมจัดส่งฟรีให้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ พี่ๆคะปิดกี่รายการสนใจถูกใจกี่รายการนะคะ สามารถแจ้งน้องเข้ามาได้เลย น้องยินดีให้บริการพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่ๆปิดสามรายการให้ในราคาพิเศษค่ะพี่ขาปิดสามรายการ ห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆปิดหนึ่งรายการ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ สนใจถูกใจนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหรียญเสมานะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ รายการนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยเก่านิดนึงนะคะ เป็นพระเครื่องพระบ้านนะพี่ๆขอคนรับได้ ขอคนรับจริงนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของท่านพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลย อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ แบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ๆพระเครื่องพระบ้านพระเหมามาแบ่งปันนะคะพี่ๆค่ะได้มาก็แบ่งปันกันไปนะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะของ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่สองค่ะรายการนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะเก้าใบหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ ก็เป็นงานแกะสลักนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อกระดูกนะคะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่สองเปิดแบ่งปันอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ สนใจถูกใจแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สามค่ะพี่ๆก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ องค์นี้เก่าสวยแบบนี้เลย ปิดแล้วขอรับจริงนะคะ จะส่งให้ทุกวันค่ะทางไปรษณีย์ไทย รายการนี้เป็นรายการที่สามค่ะต่อไปค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่งนะคะพี่ๆ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแช่งนะคะวัดฉลองนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยค่ะพี่ๆขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะผ่าน ไอ ดี ไลน์ ค่ะพี่ๆรับชมภาพแล้วรบกวนแจ้งน้องนิดนึงนะว่าปิดหรือผ่านเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่โทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่วันนี้มาจัดโปรโมชั่นแบ่งปันในราคารายการละสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะของหลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยสำหรับรายการนี้ อยู่ในเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบทองนะคะจิวเวลรี่เพชรเล็กน้อยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าของ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะคะต่อไปค่ะรายการที่หกนะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะคะเมืองฉะเชิงเทรานะคะหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆ อ่าเมืองฉะเชิงเทรานะคะปีสองห้าสามแปดนะคะเนื้อทองแดงนะคะรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ หกนะคะรายการนี้รายการที่หกนะคะปิดหนึ่งรายการสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆปิดสามรายการห้าร้อยบาทค่ะให้ในราคาพิเศษเลยนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดรายการนี้จะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปาริสุโธนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะเป็นเหรียญเมตตามหานิยมปีสองห้าสามหกนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองไมคอนแบบนี้เลยเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่แปดนะคะรายการต่อไปรายการที่แปดนะคะก็จะเป็น อ่ารายการนี้จะเป็นเขานะคะพี่ๆเขาแกะเป็นเสือนะคะเขาแกะเป็นเสือนะคะพี่ๆน่าจะเป็นของหลวงหลวงพ่อปานหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะสำหรับรายการนี้รายการนี้จะเป็นเนื้อเขาแกะนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่เก้าวันนี้มาแบ่งปันให้ในราคาสองร้อยบาทนะคะพี่ๆพร้อมจัดส่งฟรีนะคะปิดสอ่าปิดสามรายการห้าร้อยบาทนะคะพี่ๆเฉพาะ อี พี นี้เท่านั้นรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแช่มนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยองค์นี้สวยงามแล้วเก่าแบบนี้นะคะพี่ๆเปิดแบ่งปันราคากันเลยค่ะพี่ๆสองร้อยบาทปิดสามรายการห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆปิดแล้วขอรับจริงนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เก้าต่อไปค่ะรายการที่สิบค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระกิ่งเปาวเลศหลวงปู่หมุนรุ่นแจกกรรมการนะคะสำหรับรายการนี้ปีสองห้าสี่สามนะคะมาพร้อมกล่องนะพี่ๆแอดไลน์แล้วเข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบค่ะเข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลย รายการนี้รายการที่สิบนะคะเป็นพระกิ่งปาวเลศหลวงปู่หมุนปลุกเสกค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆองค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหล่อของหลวงปู่สุขนะคะองค์นี้เล็กแล้วก็เก่าสวยแบบนี้เลยด้านหลังมีลงจานนะแต่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเหรียญเล็กนิดนึงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดวันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆกันเลยนะคะได้รับชมกันนะคะราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่สิบสองเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกนะคะปีสามหกค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อทั้งโทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆค่ะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สามนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองค่ะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สิบสามรายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าสวยเลยสำหรับรายการนี้นะคะปีสองสี่เจ็ดสามนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เลยนะคะห่วงมาแบบนี้เลยนะพี่ๆได้มาแบบนี้ก็จะส่งและแบ่งปันกันไปแบบนี้เลยค่ะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่นะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะหลังเรียบๆแบบนี้เลยองค์สวยองค์งามเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดได้ไปพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆคะเช่าบูชาไปแล้วสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่ต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆเนื้ออัปปะก้าลงยาสวยงามมากๆนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นเหรียญอ่าเซงลี่ห่อนะคะหลวงพ่อเกษมเขมอโกจังหวัดลำปางนะคะพี่ๆอ่านี่เลยนะคะพี่ๆคะสวยงามมากๆนะคะเป็นเหรียญสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะพี่ๆของหลวงพ่อเกษมเขมอโกนะคะเนื้ออัปปะก้าลงยาสองสีสวยงามมากๆนะคะถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะน้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้าต่อไปค่ะรายการที่สิบหกรายการนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญสแตมป์เหรียญจตุคามนะคะสวยงามมากๆในเหรียญก็จะมีลงจานค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นปีเถาะนะพี่นะสวยงามแบบนี้เลยมาพร้อมกรอบนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกวันนี้มีพระเครื่องพระบ้านพระเหมามาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะคะในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆปิดสามรายการ ห้าร้อย บาทค่ะจัดส่งฟรีให้ทุกโปรโมชั่นนะคะยินดีแบ่งปันยินดีให้บริการจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกต่อไปค่ะรายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้เลยค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะสวยงามมากๆนะคะเนื้อทองแดงแล้วก็จะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเป็นงานเลี่ยมกรอบทองนะเก่านิดนึงนะคะมาพร้อมกรอบทองแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆรายการนี้เลยจะเป็นพระสมเด็จวังหน้านะองค์นี้นะคะถ้าอยู่ในที่มืดอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะพี่ๆอย่าตกใจนะสำหรับรายการนี้เป็นพระสมเด็จวังหน้าด้านหลังเป็นพญาครุฑนะพี่ๆเป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่ๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังเนาะอ่านี่เลยพิมพ์สองหน้าสมเด็จพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ๆด้านนี้เป็นพญาครุฑนะคะตรงฐานนะคะพี่ๆสวยเลยนะคะหากปิดไฟแล้วอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดค่ะราคาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะรายการนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่ๆเนื้อองค์นี้เก่าสวยเลยเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้าค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆจัดโปรโมชั่นแบ่งปันให้เลยค่ะสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีปิดสามรายการห้าร้อยบาทไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้เลยค่ะทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆวัดอุดมคงคีรีเขตนะคะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะคะสวยคมชัดแบบนี้เลยค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบเจ็ด โทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ๆอ่านี่เลยค่ะพี่ๆอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะก็จะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะพี่ๆเก่านิดนึงนะคะแต่ว่าของจริงนะคะคมชัดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญรุ่นเสาห้านะคะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะปีสองห้าหนึ่งหกเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสามชุกสุพรรณบุรีนะคะหลวงพ่อมุ้ยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆกันเลยค่ะพี่ๆในราคาสองร้อยบาทพร้อมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยด้วยนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะเนื้อดินเผานะองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะเข้ามารับชมแล้วนะคะพี่ๆสนใจรีบแอดไลน์รีบโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะมีแค่รายการละหนึ่งนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามนะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้ เป็นเหรียญเปียกทองนะคะของหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆวัดบ้านจานนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะเหรียญนี้สวยคมชัดเช่นกันนะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพิมพ์เล็กนะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีลายเสือด้วยนะคะพี่ๆเนื้อผงองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงลายเสือนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นอ่านี่เลยพระคงลำพูนเนื้อดินนะคะพี่ๆวันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆกันในราคาแบ่งปันอยู่ที่สองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะพี่ๆปิดสามรายการห้าร้อยบาทให้กันในราคาสุดคุ้มสุดพิเศษแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ยี่สิบหกก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเนื้อเปียกทองเหรียญกลมนะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะถ้าหากให้รับชมภาพไม่ชัดหรือฟังไม่ทันนะขอไปด้วยนะคะพี่ๆปีหนึ่งแปดนะคะสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะจังหวัดลำปางปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการนี้จะเป็นเหรียญช้างนะคะพี่ๆเหรียญจักรเพชรนะคะพี่ๆสวยเลยสำหรับรายการนี้วันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะคะในราคาสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะพี่ๆสนใจถูกใจนะคะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบแปดนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่หงนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะพี่ๆวัดเพชรบุรีนะคะพี่ๆค่ะปีสองห้าห้าสามจังหวัดสุรินทร์นะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะรุ่นอ่าเสาห้านะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาเสาห้ารุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะคะพี่ๆค่ะของหลวงปู่หงนะคะพี่ๆสวยงามมากๆนะคะองค์นี้ได้มาพร้อมกล่องด้วยนะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า รายการนี้จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เนื้อเปียกทองลงยาเก่าสวยเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้น่าจะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆลงยาสีเขียวเหนียวซับแบบนี้ รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบ รายการนี้ได้มาพร้อมกรอบทองนะคะพี่ๆแต่ว่าเหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคค่ะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการนี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิตานะคะพี่ๆนี่เลยใต้ฐานมีตะกรุดนะคะด้วยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ องค์นี้สวยงามมากๆนะคะ เป็นพระปิดตาไม้แกะน้องไม่แน่ใจนะว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่า หากพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วสนใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบสอง ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ สามสิบสอง นะคะสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางนะคะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะคะ พี่ๆเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีปิด สาม รายการ ห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีให้เช่นกันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะพี่ๆ ถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดยังไงขออภัยด้วยนะคะพี่ๆคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะพี่ๆเป็นเครื่องรางสิงห์นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการนี้จะเป็นพระศิวลีนะคะพี่ๆเป็นพระศิวลีเนื้อดินนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆราคาก็แบ่งปันกันนะคะพี่ๆเปิดอยู่ที่ สองร้อย บาทปิด สาม รายการ ห้าร้อย บาทค่ะพี่ๆจัดโปรโมชั่นจัดส่งฟรีให้ทุกองค์ทุกรายการนะคะ พื้นที่ห่างไกลแถวภาคใต้บนเขาบนเกาะไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆน้องไม่แน่ใจนะว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะอ่านี่เลยนะเป็นเนื้อโลหะหรือเนื้อทองแดงไม่แน่ใจนะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ที่ฐานมีลงจานด้วยนะพี่ๆนี่เลยค่ะ มีลงจานด้วยนะคะ องค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยค่ะ ขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสี่ แบ่งปันอยู่ที่ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ปิด สาม รายการ ห้าร้อย บาทนะพี่ๆ ต่อไปค่ะรายการที่ สามสิบห้า นะคะ รายการที่ สามสิบห้า รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเป็นพระเนื้อผงองค์เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบหกนะคะรายการนี้จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะคะพี่ๆน่าจะเป็นของหลวงพ่อเกษมหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะถ้าหากไม่ใช่หรือผิดพลาดประการใดนะขออภัยด้วยค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระชัยนะคะพี่ๆพระกิ่งพระชัยนะอยู่ในเลี่ยมในกรอบเลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นพระชัยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สามสิบแปดนะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆรุ่นจิโกนะคะปีสองห้าหนึ่งสองนะคะสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะพี่ๆสวยงามแล้วเก่าแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะพี่ๆขาสนใจถูกใจนะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันให้พี่ๆกันนะคะในราคาสองร้อยบาทจัดส่งฟรีปิดสามรายการห้าร้อยบาทค่ะสนใจถูกใจกี่รายการนะคะสามารถแจ้งกันเข้ามาได้ค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สามสิบ แปดค่ะต่อไปรายการที่สามสิบเก้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดแม่น้ำคูเก่านะคะพี่ๆสวยเลยค่ะรุ่นอรหันต์นะคะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญงานฝังลูกนิมิตนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้าค่ะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบรายการนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะคะพี่ๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกทมนะคะพี่ๆอ่าเนื้อผงเก่านิดนึงนะคะได้มาพร้อมกล่องนะแล้วก็กล่องอาจจะดูเก่าบ้างนะคะหลังยันนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะพี่ๆต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการนี้จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะพระเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้เก่าสวยเลยต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการนี้ก็จะเป็นพระนางพญานะคะพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะองค์เก่าองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะผ่าน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามรายการนี้ก็จะเป็นหนุมานนะคะพี่ๆกะลาแกะหนุมานเชิญธงนะคะของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ๆขาด้านหลังก็จะมียันตุ๊กตาแบบนี้เลยเก่าแต่สวยนะขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะเนื้อกะลาลายๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสามต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่รายการนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี นะคะพี่ๆสวยงามแล้วเก่าเลยแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ด้วยนะคะด้านในนะคะก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นภาพถ่ายตะกรุดนะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบห้ารายการนี้จะเป็นพระขิงอ่าพระกิ่งวัดเขาตะเขานะคะพี่ๆจังหวัดเพชรบุรีนะคะปีสองห้าหนึ่งหกมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ได้มาแบบไหนจะส่งแบ่งปันกันไปแบบนั้นเลยนะ ปิดสามรายการห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ปิดหนึ่งรายการสองร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะทุกโปรโมชั่นนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่สิบเจ็ดนะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะก็จะเป็นรายการที่สี่สิบห้าต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบหกนะคะพี่ๆรายการนี้เลยค่ะก็จะเป็นพระปิตานะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพระปิตานะคะพี่ๆของหลวงปู่นาคนะคะวัดห้วยจระเข้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่ สี่สิบหกนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะเก่าสวยเลยต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะพี่ๆเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะแบ่งปันให้ทุกองค์ทุกรายการนะสำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบแปดนะคะรายการที่สี่สิบแปดรายการนี้จะเป็นเหรียญเงินจีนนะพี่ๆนะนี่เลยด้านหลังประมาณนี้ค่ะสวยงามแล้วเก่าแบบนี้สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบสะสมนะคะพี่ๆสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยก่อนได้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเก้านะคะรายการนี้จะเป็นพระปิดตาเขาแกะนะคะพี่ๆเก่าสวยเลยนะคะเป็นเนื้อเขาแกะนะพี่ๆสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเก้าต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบขออนุญาตปิดรายการที่ห้าสิบเป็นรายการสุดท้ายอ่ารายการนี้ก็จะเป็นตะกรุดภาพถ่ายนะคะของหลวงปู่สุขด้านในมีปิดทองด้วยนะคะแล้วก็คุกลักถักเชือกนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ ห้าสิบค่ะน้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สี่สิบเจ็ดโทรเบอร์เข้ามาแจ้งเป็น อี พี แจ้งเป็นรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะพี่ๆน้องจะส่งให้นะคะทุกวันทางไปรษณีย์ไทยค่ะสนใจพาเครื่องพาบ้านกับช่องน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆค่ะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สาม ค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้สำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะพี่ๆขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ